ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุดินนะพฤษภ กันย์ มังกร คนที่เกิดวันจันทร์ วันพฤหัสบดี และคนที่เลือดกรุ๊ป เอ จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำทำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะชาวธาตุดินพฤษภ กันย์ มังกร คนที่เกิดวันจันทร์ วันพฤหัสบดี แล้วก็คนที่เลือดกรุ๊ป เอ จะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะดูกันเลยค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยสำหรับคนชาวธาตุดินนะ ในช่วง สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ อาจจะมีบททดสอบความท้าทายมาให้คุณ แต่ต้องบอกเลยไม่คณามือค่ะนะ ไม่คณามือเลยนะ อาจจะมีบททดสอบเข้ามานะ แต่ดูจากพลังงานต้องบอกว่าจิตใจคุณเด็ดเดี่ยว เข้มแข็งแข็งแกร่ง และคุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างดี ในเรื่องของการงานคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโจทย์ใหม่ๆเข้ามานะ ให้คุณได้ฝ่าฟัน ซึ่งแน่นอนว่าคุณจัดการมันได้นะ เช่นเดียวกันเรื่องของการเงินอาจจะต้องบริหารจัดการนู่นนี่นะนิดนี่หน่อยนะ ซึ่งดูจากพลังงานก็ต้องบอกเลยนะว่าคุณจัดการได้ดีนะ คือคุณมีความ เป็นผู้นำอ่ะนะ ดูแลคนหลายๆคนในครอบครัวนะ ดูแลใครหลายๆคนนะ แล้วมันทำให้จิตใจของความเข้มแข็งแข็งแกร่งเนี่ย มันทำให้คุณสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีใจสู้อ่ะเนาะ เออ เป็นนักสู้เลยนะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลย ความมั่นใจในตัวเอง ความรักในตัวเองของคุณ มันจะทำให้คุณสามารถตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ถ้าโสดอยู่มันอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ใครไหม ถ้าสถานะไม่ชัดเจน คุณจะเป็นคนฟันธงความสัมพันธ์นี้ ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้ เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะเป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหลักนะคะ ก็เติมความหวานนิดนึงนะ มันเหมือนกับว่าคุณจัดการทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเติมความหวานให้กันนิดนึงน่าจะดีนะคะ เออ ส่วนหนึ่งคือก็คุณพยายามดูแลทุกคนอย่างดีที่สุดนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดเติมความหวานกันหน่อยก็น่าจะส่งผลดีนะอ่ะ ขอขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยแล้วกันนะ เวลายังมีอยู่นะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง อืม ต้องบอกเลยคุณได้ออกจากความ ความ ความทุกข์ หรือว่าความไม่เป็นไปดังใจแน่นอนนะ จากใจที่สู้ของคุณนะ ในสัป ในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ หากมีปัญหาอุปสรรคความท้าทายใดๆเข้ามานะ เมื่อคุณสู้คุณลุยเต็มที่อย่างที่บอกไปไม่ขนามือคุณ แล้วคุณจะ เอ่อสามารถผ่านพ้นวิกฤตปัญหาอะไรต่างๆไปได้นะ ชีวิตของคุณจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่นะ มีโอกาสดีๆเข้ามาอ่ะไปสู่จุดใหม่ที่ต้องบอกว่าดีขึ้นแน่นอนนะคะ จะมีโอกาสเข้ามามากมายนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าต้องบอกเลยสำเร็จเห็นไหม มีคนช่วยเหลือยินดีด้วยนะ